Animal Farm EP ที่ 6 อำนาจในมือนโปเลียน ตลอดปีนั้น พวกสัตว์ทำงานกันอย่างกับทาส แต่พวกมันก็มีความสุขกับงานที่ทำ และไม่ขัดข้องที่จะต้องพยายามมากขึ้นหรือต้องเสียสละ เพราะต่างตระหนักดีว่าทุกอย่างที่พวกมันทำจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพวกมันเอง และลูกหลานเผ่าพันธุ์เดียวกันที่จะเกิดตามมา และไม่ได้ทำเพื่อพวกมนุษย์จอมขโมยด้วย ตลอดฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนนั้น พวกสัตว์ทำงานกันอาทิตย์ละ 64 ชั่วโมง และพอถึงเดือนสิงหาคม นโปเลียนก็ประกาศว่าจะต้องมีการทำงานกันตอนบ่ายวันอาทิตย์อีกด้วย การทำงานช่วงวันอาทิตย์นี้ เป็นไปตามความสมัครใจ แต่ถ้าสัตว์ใดขาดงานแล้วก็จะถูกลดอาหารปันส่วนลงครึ่งหนึ่ง การเก็บเกี่ยวได้ผลดีน้อยกว่าปีก่อนเล็กน้อย และผืนนาสองผืนที่ควรจะมีการเพาะหว่านพืชมีหัวในตอนต้นฤดูร้อน แต่ก็ไม่ได้ทำ เพราะไม่ได้ไถเสร็จสมบูรณ์พอเพียงตั้งแต่ต้น และด้วยเหตุนี้จึงพอจะคาดได้ว่า ฤดูหนาวที่จะมาถึงนั้นจะต้องยากลำบากอย่างแน่นอน กังหันลมกลายเป็นความยุ่งยากที่ไม่คาดฝัน ที่ฟาร์มมีเหมืองหินปูนชั้นดีอยู่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีทรายและซีเมนต์มากมายอยู่ที่คอกสัตว์ ดังนั้นจึงเท่ากับว่ามีวัสดุก่อสร้างอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ปัญหาที่พวกสัตว์แก้ไม่ได้ในตอนแรกก็คือ จะทำยังไงให้หินแตกเป็นชิ้นๆให้ได้ขนาดที่เหมาะสม ดูเหมือนว่าไม่มีทางไหนที่จะทำได้ นอกจากใช้การขุดด้วยชะแลง ซึ่งก็ไม่มีสัตว์ไหนจะใช้ได้อีกเช่นกัน เพราะว่าไม่มีสัตว์ตัวใดจะยืนด้วยสองขาหลังได้ หลังจากที่พยายามอย่างหมดหวังอยู่หลายสัปดาห์ ก็มีผู้เกิดความคิดดีๆโดยใช้แรงโน้มถ่วง มีหินก้อนเล็กกลมขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะใช้ได้ กระจัดกระจายอยู่ทั่วฐานเหมือง พวกสัตว์ก็เลยเอาเชือกผูกรอบหินพวกนี้ จากนั้นสัตว์ซึ่งประกอบด้วย แม่วัว ม้า แกะ สัตว์ใดๆที่พอจะยึดจับเชือกได้ แม้แต่หมูบางครั้งก็มาช่วยในช่วงเวลาวิกฤต พวกมันจะลากก้อนหินอย่างช้าๆ ขึ้นไปตามแนวลาดจนถึงยอดของเหมือง จากนั้นก็พลิกหินก้อนนั้นข้ามขอบเพื่อให้หล่นลงมาแตกละเอียดอยู่ข้างล่าง การขนก้อนหินที่แตกแล้วนั้นเป็นงานง่ายมาก พวกสัตว์มาช่วยกันลากก้อนหินที่แตกละเอียดนี้ทีละก้อนทีละก้อน ดังนั้นตอนปลายฤดูร้อนก็ได้ก้อนหินรวมกันมากพอ แล้วก็เริ่มต้นก่อสร้าง โดยมีพวกหมูเป็นพวกควบคุมงาน แต่ว่านี่เป็นขบวนการที่ช้าและใช้แรงงานมาก บางครั้งต้องใช้เวลาทั้งวันและใช้ความพยายามจนหมดแรงเพื่อที่จะลากก้อนหินใหญ่ๆหนึ่งก้อนขึ้นไปที่ยอดเหมือง และบางครั้งพอผลักลงมาแล้ว ก้อนหินก็ไม่แตก งานก็ไม่สำเร็จ ถ้าไม่มีบ็อกเซอร์ ซึ่งดูเหมือนจะมีพลังเทียบเท่ากับสัตว์ที่เหลือทั้งหมดรวมกัน ทั้งหมดก็คงแย่กว่านี้ เพราะทันทีที่ก้อนหินใหญ่นั้นเริ่มเลื่อนไถล พวกสัตว์ก็ร้องอย่างหมดหวังเมื่อพบว่าตัวเองกำลังถูกลากลงเขา จนเมื่อบ็อกเซอร์นั่นเองที่ผูกตัวเองกับเชือกและหยุดการไหลเลื่อนของก้อนหินได้เสมอ การที่ได้เห็นบ็อกเซอร์ต้องทำงานหนักตามความลาดเอียงทีละนิ้วทีละนิ้ว หอบหายใจอย่างเหนื่อยหอบปลายกีบจิกกับพื้นดิน สีข้างอันใหญ่โตเต็มไปด้วยเหงื่อนั้น ทำให้สัตว์ทั้งหลายชมเชยบ็อกเซอร์กันมาก บางครั้งโคลเวอร์ก็เตือนบ็อกเซอร์ ว่าอย่าทำงานจนเหนื่อยมากเกินไปนะ แต่บ็อกเซอร์ก็ไม่เคยฟังเธอเลย คำขวัญของบ็อกเซอร์ที่ว่า ฉันจะทำงานให้หนักขึ้น และนโปเลียนถูกต้องเสมอ ดูเหมือนจะเป็นคำตอบกับทุกปัญหาที่เขาเจอทีเดียว เขานัดแนะกับไก่ตัวผู้ไว้ให้ปลุกเขาเช้าขึ้นอีก45นาที แทนที่จะเป็นแค่ครึ่งชั่วโมง และพอถึงช่วงเวลาว่างซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนัก บ็อกเซอร์ก็จะไปที่เหมืองแต่ผู้เดียว เพื่อเก็บก้อนหินที่แตกมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ลากมายังจุดที่จะสร้างกังหันลมโดยไม่มีใครช่วยเลย พวกสัตว์ไม่ได้หยุดงานเลยในช่วงฤดูร้อนนั้น แม้ว่างานจะหนักสักเพียงใด แม้ว่าพวกมันจะไม่มีอาหารมากไปกว่าที่เคยมีสมัยที่โจรยังอยู่ แต่อย่างน้อย มันก็ไม่ได้อาหารน้อยกว่า ซึ่งพวกมันถือว่าเป็นข้อดีของการที่ต้องเลี้ยงดูเฉพาะแต่ตัวเอง และไม่ต้องไปดูแลพวกมนุษย์สุรุ่ยสุร่ายพวกนั้น และวิธีการของพวกสัตว์ในการทำงานก็มีประสิทธิภาพ และประหยัดแรงงานดีกว่าในหลายแง่มุม อย่างเช่นการทำลายวัชพืช ซึ่งทำได้ไม่เต็มที่นักโดยมนุษย์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ไม่มีสัตว์ใดขโมย จึงไม่จำเป็นต้องมีรั้วแยกทุ่งหญ้าออกจากผืนดินที่ใช้เพาะปลูก จึงช่วยประหยัดแรงงานในการบำรุงรักษาดูแลรั้วพุ่มไม้และประตูไร่ แต่ถึงอย่างไร เมื่อฤดูร้อนผ่านไป ความขาดแคลนที่ไม่คาดคิดหลายอย่างก็ได้เริ่มขึ้น มีความต้องการน้ำมันพาราฟิน ตะปู เชือก อาหารสุนัข และเหล็กสำหรับทำเกือกม้า ซึ่งไม่มีสิ่งใดผลิตได้ในฟาร์มเลย ต่อจากนั้นก็จะมีความต้องการเมล็ดพืชและปุ๋ยเทียม นอกเหนือจากเครื่องมือต่างๆ และสุดท้ายก็คือต้องการเครื่องจักรสำหรับกังหันลม ของต่างๆเหล่านี้จะจัดหาได้อย่างไร เป็นสิ่งที่ไม่มีใครนึกออกได้ เช้าวันอาทิตย์ เมื่อสัตว์ทั้งหลายมารวมกันเพื่อรับคำสั่งนั้นนโปเลียนได้ประกาศว่าเขาได้ตัดสินใจให้มีนโยบายใหม่ และนั่นคือนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป Animal Farm จะติดต่อด้านการค้ากับฟาร์มเพื่อนบ้าน ซึ่งแน่ละว่าไม่ใช่ทำเพื่อการค้าขายแต่เพียงเพื่อให้ได้รับวัสดุบางอย่างที่ต้องการใช้อย่างเร่งด่วนนโปเลียนบอกว่าความจำเป็นที่จะต้องมีกังหันลมนั้น อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเขาจึงเตรียมการที่จะขายฟางจำนวนมากและข้าวสาลีที่เก็บเกี่ยวได้ในปีนี้ และถ้ายังต้องการเงินเพิ่มในภายหลังอีกก็จะหาได้จากการขายไข่ ซึ่งมีตลาดขายไข่ตลอดเวลาที่เวลลิงตันนโปเลียนบอกว่า แม่ไก่น่าจะยอมเสียสละสิ่งนี้เพื่อสนับสนุนเป็นพิเศษต่อกังหันลม นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกสัตว์ได้สำนึกถึงความวิตกกังวลที่คลุมเครือ เช่น อย่าได้เกี่ยวข้องแบบใดกับมนุษย์ อย่าเกี่ยวข้องกับการค้าขาย อย่ามีการใช้จ่ายเงิน นี่ไม่ใช่เป็นมติในตอนต้นที่ประกาศในที่ประชุมครั้งแรกหลังจากการขับไล่โจรหรอกหรือ สัตว์ทั้งหมดจำได้ถึงการผ่านมตินั้นออกมา หรืออย่างน้อยที่สุดพวกมันก็คิดว่ามันจำได้ ลูกหมูทั้งสี่ตัวที่เคยประท้วงเมื่อตอนที่นโปเลียนยกเลิกการประชุมส่งเสียงอย่างหวาดกลัว แต่พวกมันก็หุบปากทันทีที่มีเสียงคำรามดังมาจากพวกหมา ทันทีนั้นพวกแกะก็ส่งเสียงร้องสี่ขาดีสองขาเลวออกมาตามเคย และช่วงเวลาแห่งความกระอักกระอ่วนก็ถูกจัดการให้สงบลงได้ ในท้ายที่สุดนโปเลียนก็ยกเท้าขึ้นเพื่อให้ทุกคนสงบ และประกาศว่าเขาได้จัดการเรื่องต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่สัตว์ใดจะต้องมาเกี่ยวข้องกับคน ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่พึงปรารถนาเป็นที่สุด เขาตั้งใจที่จะรับภาระทั้งหมดไว้บนไหล่ของเขาแต่เพียงผู้เดียว คุณวิมเพอร์ ทนายความที่มีที่พักอยู่ที่เวลลิงตัน ได้ตกลงที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างแอนิมอลฟาร์มกับโลกภายนอก เขาจะมาที่ฟาร์มทุกๆวันจันทร์ตอนเช้า เพื่อรับทราบคำสั่งนโปเลียนจบคำปราศัยเป็นแค่นั้น แล้วก็ตามด้วยเพลงขอให้แอนิมอลฟาร์มอยู่ยืนยง หลังจากร้องเพลงสัตว์ป่าแห่งอังกฤษจบ พวกสัตว์ก็เลิกประชุม ต่อจากนั้นสควีเลอร์ก็เที่ยวไปรอบๆฟาร์มและพูดให้สัตว์ทั้งหลายสงบใจลง เขาชี้ชวนให้พวกสัตว์แน่ใจว่ามติต่อต้านการเกี่ยวข้องกับการค้าขายและการใช้เงินไม่เคยได้รับการผ่านออกมาเลย หรือแม้แต่เสนอแนะก็ไม่เคย นี่เป็นเรื่องเพ้อฝันแท้ๆซึ่งบางทีถ้ามีการตรวจสอบย้อนกลับไป ก็อาจจะพบว่านี่เป็นการโกหกที่แพร่ออกไปตั้งแต่แรกโดยสโนว์บอล ยังมีสัตว์จำนวนไม่น้อยที่ยังรู้สึกสงสัยตังหงิดตังหงิดอยู่ แต่สควีเลอร์ก็ถามพวกนั้นอย่างหลักแหลมว่า ท่านแน่ใจแล้วหรือว่านี่ไม่ใช่ความฝันของท่าน ท่านเคยจดบันทึกมติเหล่านั้นไว้บ้างหรือเปล่า มีการเขียนเรื่องพวกนี้ไว้ที่ไหนหรือ และเพราะมติดังกล่าวไม่มีปรากฏไว้เป็นลายลักษณ์อักษร พวกสัตว์จึงต้องยอมรับว่ามันอาจจะเข้าใจผิดไปเอง ทุกวันจันทร์ คุณวิมเพอร์จะมาที่ฟาร์มตามที่ได้ตระเตรียมกันไว้ เขาเป็นผู้ชายตัวเล็กที่มีท่าทางเจ้าเล่ห์ ไว้เคราข้างๆเขาเป็นทนายในธุรกิจเล็กๆแต่ก็ฉลาดพอที่จะตระหนักได้ก่อนใครอื่นว่า Animal Farm จะต้องมีนายหน้า และค่านายหน้าก็น่าจะคุ้มค่า พวกสัตว์เฝ้ามองการไปมาของวิมเพอร์ด้วยความกลัวบางอย่าง และพยายามหลีกเลี่ยงเขาถ้าเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ภาพของนโปเลียนยืนสี่ขาออกคำสั่งให้วิมเพอร์ซึ่งยืนสองขา กระตุ้นให้สัตว์ทั้งหลายเกิดความภาคภูมิใจ และมีส่วนทำให้พวกมันทำใจยอมรับการจัดการแบบใหม่นี้ได้ ความสัมพันธ์ของสรรพสัตว์กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในตอนนี้จึงไม่ค่อยจะเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว พวกมนุษย์ไม่ได้เกลียดชังแอนิมอลฟาร์มน้อยลงแต่อย่างใด แม้ว่าตอนนี้ฟาร์มจะประสบความสำเร็จดีมาก ที่จริงแล้ว พวกมนุษย์กลับเกลียดชังที่นี่มากกว่าแต่ก่อนเสียอีก มนุษย์ทุกคนจะยึดอยู่กับความเชื่อว่า ไม่ช้าก็เร็วฟาร์มแห่งนี้จะต้องล้มละลายแน่นอน และที่สำคัญที่สุด กังหันลมจะต้องล้มเหลว พวกมนุษย์จะพบปะกันที่ร้านเหล้า และเอาแบบแปลนมาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ดูกันว่า กังหันลมต้องถล่มลงมาแน่ๆหรือถ้ากังหันลมตั้งอยู่ได้กังหันลมก็จะใช้งานไม่ได้ อย่างไรก็ดี แม้พวกมนุษย์จะเกลียดชังพวกเหล่าสัตว์ แต่ลึกๆแล้วพวกเขาก็เริ่มจะยอมรับประสิทธิภาพในการดูแลกันเองของเหล่าสัตว์พวกนั้น ซึ่งจะเห็นได้จากการเรียกชื่อฟาร์ม ว่าเป็น Animal Farm แทนที่ Manor Farm ที่พวกเขาเรียกแต่แรก พวกมนุษย์เลิกยกย่องความเป็นผู้ชนะของโจรผู้ซึ่งเลิกหวังที่จะยึดฟาร์มคืน และได้อพยพไปอยู่อีกด้านหนึ่งของประเทศ นอกจากการติดต่อผ่านทางวิมเพอร์แล้ว ก็ยังไม่มีการติดต่ออื่นใดระหว่าง Animal Farm กับโลกภายนอกอีก แม้กระนั้น ก็ยังมีข่าวล่ำลือเสมอว่านโปเลียนกำลังจะดำเนินการตกลงทางธุรกิจที่ชัดเจนแน่นอน กับคุณพินกินตันแห่งฟ็อกวูด หรือไม่ก็กับคุณเฟเดริก แห่งพินฟิลด์ แต่ก็มีผู้ให้ข้อสังเกตว่าคงจะไม่ตกลงกับทั้งสองฝ่ายพร้อมๆกัน ช่วงเวลาประมาณนี้เอง ที่พวกหมูได้ย้ายเข้าไปอยู่ในโรงนาอย่างกระทันหัน และถือเอาโรงนาเป็นที่พักประจำตำแหน่งเลย นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกสัตว์ดูเหมือนจะจำได้ว่า มีการลงมติห้ามเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่แรก และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเช่นกันที่สควีเลอร์สามารถทำให้พวกสัตว์เชื่อว่าเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้น สควีเลอร์บอกว่านี่เป็นเรื่องจำเป็นที่สุดที่พวกหมูผู้ซึ่งเป็นมันสมองของฟาร์มควรจะมีที่ทำงานที่เงียบสงบ และมันจะเหมาะสมยิ่งขึ้นต่อความสง่างามของท่านผู้นำซึ่งมาช่วงหลังนี้สควีเลอร์มักจะเอ่ยถึงนโปเลียนด้วยคำนำหน้าชื่อว่าท่านผู้นำเขาบอกว่าท่านผู้นำควรจะพำนักอยู่ในบ้านมากกว่าจะอยู่ในคอกหมู ยังไงก็ตาม สัตว์บางพวกก็ยังรู้สึกกังวลพอได้ยินว่าพวกหมูไม่เพียงแต่กินอาหารในครัว แต่ยังใช้ห้องรับแขกเป็นห้องพักผ่อน และยังนอนบนเตียงอีกด้วย บ็อกเซอร์ก็เบนความสนใจเช่นเคยด้วยคำพูดที่ว่านโปเลียนถูกต้องเสมอ แต่โคลเวอร์ผู้ที่คิดว่าเธอจำกฎต้องห้ามเรื่องเตียงได้อย่างแม่นยำได้ไปดูที่ด้านท้ายโรงนาและพยายามทำความเข้าใจกับบัญญัติ7ประการที่สลักเขียนไว้ที่นั่น และเธอก็พบว่าเธอไม่สามารถจะอ่านได้มากไปกว่าตัวอักษรที่เธอเคยอ่าน เธอจึงไปคว้าตัวมูเรียวมา มูเรียว เธอพูด ช่วยอ่านบัญญัติประการที่4ให้ฉันฟังหน่อย มันไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ห้ามนอนบนเตียงหรอกหรือ มูเรียวค่อยๆสะกดอย่างยากลำบาก มันเขียนว่า ห้ามสัตว์ ใดๆนอนบนเตียง ที่มี ผ้าปู ที่นอน เธอประกาศออกมาในที่สุด ใช่แล้ว ห้ามสัตว์ใดๆนอนบนเตียงที่มีผ้าปูที่นอน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น โคลเวอร์จำได้ว่าบัญญัติประการที่4ได้กล่าวถึงผ้าปูที่นอน แต่เมื่อมันเขียนไว้ที่ผนังเช่นนั้นมันก็ต้องเป็นเช่นนั้น แล้วสควีเลอร์ซึ่งบังเอิญผ่านมาตอนนั้นพอดีพร้อมกับสุนัขรับใช้อีก 2-3 ตัวก็ได้จัดการให้เรื่องราวดูเข้าท่าเข้าทางอย่างเหมาะสมว่า ท่านได้ยินมาใช่ไหมสหายเอ๋ย ว่าพวกเราหมูทั้งหลายนั้น นอนบนเตียงกันที่โรงนาใช่ไหม แล้วทำไมล่ะ ท่านไม่คิดหรือว่า มันเคยมีกฎห้ามเรื่องเกี่ยวกับเตียงแน่นอนจริงไหม เตียง ก็หมายถึงแค่ที่ซึ่งจะขึ้นไปนอน ถ้าจะพูดให้ถูก กฎน่ะห้ามเรื่องผ้าปูที่นอน ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ต่างหาก เราเอาผ้าปูที่นอนออกจากเตียงที่โรงนา แล้วนอนโดยใช้ผ้าห่ม นั่นเป็นเตียงอันแสนสบายแล้ว แต่ก็ไม่สบายเกินกว่าที่เราต้องการสำหรับการใช้สมองของพวกเรา ซึ่งเราต้องใช้มากในขณะนี้ สหายเอ๋ยท่านคงไม่ทำให้เราสูญเสียการนอนของเราจริงไหม ท่านคงไม่ปล่อยให้เราเหนื่อยเกินไปที่จะต้องทำงานหรอกนะ แน่นอนที่สุดใช่ไหม ว่าไม่มีใครอยากจะเห็นโจรกลับมาอีก พอสควีเลอร์เอ่ยถึงการที่โจรจะต้องกลับมาอีกทำให้พวกสัตว์ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องหมูนอนเตียงในโรงนาอีกเลย และไม่นานหลังจากนั้นก็มีประกาศว่านับแต่นี้ไปพวกหมูจะตื่นนอนตอนเช้าสายขึ้นอีก1 ชั่วโมงหลังจากสัตว์อื่น ก็ไม่มีใครข้องใจในเรื่องนี้อีกเช่นกัน เพราะหมูต้องใช้สมองเยอะในการทำงาน การพักผ่อนจึงเป็นเรื่องสำคัญ และเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีใครอยากให้โจรกลับมา พอถึงฤดูใบไม้ร่วงปีนั้น พวกสัตว์ต่างเหนื่อยกันมาก พวกมันพบกับปีที่เหนื่อยยาก พวกมันขายฟางและข้าวโพดไม่ได้ เสบียงอาหารสำหรับฤดูหนาวก็ไม่เหลือเฟือ แต่ความหวังเกี่ยวกับกังหันลมก็สามารถชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างได้ ตอนนี้มันสร้างไปได้เกือบครึ่งแล้ว หลังจากการเก็บเกี่ยว ช่วงอากาศแห้งแล้งก็เกิดขยายยาวออกไป และพวกสัตว์ต้องทำงานหนักกว่าที่เคย พวกมันต้องเดินแบกก้อนหินไปไปมาๆทั้งวัน โดยหวังว่าการทำเช่นนี้จะสร้างให้กำแพงสูงขึ้นได้อีกสักฟุต บ็อกเซอร์มักจะออกมาตอนกลางคืนและทำงานเพิ่มขึ้นอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เพียงผู้เดียวภายใต้แสงจันทร์ ในยามที่ว่าง พวกสัตว์จะเดินไปรอบๆกังหันลมที่เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ชื่นชมกับกำแพงที่แข็งแรงและตั้งตรง มีแต่เบนจามินเฒ่าเท่านั้นที่ปฏิเสธที่จะกระตือรือร้นเรื่องกังหันลม เดือนพฤศจิกายนมาถึงพร้อมกับลมตะวันตกเฉียงใต้อันบ้าคลั่ง การก่อสร้างต้องหยุดชะงักเพราะว่าตอนนี้มันเฉอะแฉะมากเกินกว่าจะผสมซีเมนต์ได้ ในที่สุดตอนกลางคืนวันหนึ่งลมพายุพัดแรงจนอาคารทั้งหลายสั่นอยู่บนฐานและกระเบื้องก็ปลิวว่อนหลุดจากหลังคาโรงนา พอรุ่งเช้า สัตว์ทั้งหลายต่างออกมาจากคอกแล้วก็พบว่าเสาธงถูกลมพายุพัดหักลงมา ต้นเอมต้นหนึ่งที่ปลายสวนผลไม้ก็ได้ล้มอย่างถอนรากถอนโคน แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันตกใจและประหวั่นพรั่นพรึงอย่างแท้จริงก็คือ ภาพของกังหันลมที่พังพินาศลงมา เหล่าสัตว์ต่างเร่งรีบไปยังจุดเกิดเหตุนโปเลียนผู้ซึ่งไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากไปกว่าการเดินกับวิ่งนำหน้าใครอื่น ที่เห็นกองอยู่ตรงหน้าก็คือ ความพยายามทั้งหมดทั้งมวลของสัตว์ทั้งหลายนั้น พังทลายกองราบอยู่ที่ฐาน ก้อนหินที่พวกสัตว์พยายามทำให้แตกแล้วแบกหามอย่างเหนื่อยยาก กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ตอนแรกไม่มีใครพูดอะไรได้ ต่างยืนจ้องมองเศษหินที่กระจัดกระจายด้วยความโศกเศร้านโปเลียนก้าวเดินไปมาอย่างเงียบๆ บางครั้งก็สูดดมพื้นดิน หางของมันเริ่มแข็งและแกว่งอย่างแรงไปมาจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง อันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันกำลังใช้สมองอย่างเต็มที่ ทันใดมันก็หยุดนิ่งราวกับว่าได้ตัดสินใจแล้ว สหายทั้งหลาย ท่านรู้ไหมว่าใครรับผิดชอบเรื่องนี้ ท่านรู้จักศัตรูที่มายามดึก แล้วมาทำลายกังหันลมของเราไหม สนงบอลยังไงล่ะ เขาส่งเสียงตะโกนอย่างกับฟ้าผ่าขึ้นมาในบันดล สโนบอลเป็นผู้ทำเรื่องนี้ มันคิดมุ่งร้ายอย่างที่สุด มันคิดขัดขวางความก้าวหน้าของแผนพวกเรา และแก้แค้นให้ตัวเองที่ต้องถูกขับไล่อย่างน่าอัปยศ ผู้ทรยศผู้นี้ แอบเข้ามาที่นี่ในความมืด แล้วทำลายงานที่เราทำมาเกือบทั้งปี สหายทั้งหลาย ข้าขอประกาศที่นี่เดี๋ยวนี้ ให้ประหารชีวิตเจ้าสโนบอลวีรบุรุษของสัตว์ชั้นที่สอง และแอปเปิลครึ่งบุชเซลจะเป็นของสัตว์ใดที่จับตัวมันมาลงโทษได้ แอปเปิลเต็มบุชเซลจะเป็นของผู้ที่จับมันมาเป็นๆ สัตว์ทั้งหลายต่างยืนนิ่งฟังด้วยความตกใจ ที่ได้รู้ว่าสโนบอลเป็นคนทำความผิดนั้น มีเสียงร้องด้วยความขุ่นเคืองเกิดขึ้น แล้วการคิดที่จะจับตัวสโนบอลกลับมารับความผิด แทบจะในทันทีนั้นเองก็มีการพบรอยเท้าหมูที่บนหญ้าไม่ไกลจากเนินเล็กๆนั้น รอยเท้านี้พอตามรอยไปก็ไปได้แค่ไม่กี่หลาเท่านั้น แล้วรอยก็มุ่งไปสู่โพรงที่แนวพุ่มไม้นโปเลียนดมกลิ่นลึกๆที่รอยเท้าเหล่านั้น แล้วก็ประกาศว่าเป็นของสโนบอล เขาออกความเห็นว่าสโนบอลอาจจะมาจากทางฟาร์มฟ็อกวูด ช้าไม่ได้แล้วสหายทั้งหลายนโปเลียนประกาศก้องเมื่อได้ตรวจดูรอยเท้าเหล่านั้นแล้ว พวกเราก็มีงานต้องทำ เช้าอันสำคัญนี้ เราจะเริ่มสร้างกังหันลมกันใหม่ แล้วเราจะสร้างกันตลอดฤดูหนาว ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก เราจะสั่งสอนพวกทรยศที่น่าเวทนาเหล่านี้ว่า พวกนั้นจะไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงงานของเราได้ง่ายๆ จำไว้นะสหาย ต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผนงานของเรา มันจะต้องเดินหน้าต่อไป เดินหน้าสหายทั้งหลาย เดินหน้า กังหันลมจงอยู่ยง แอนิมอลฟาร์มจงอยู่ยง